สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมหนุ่มก๊อตแซนสยามนะฮะและในวันนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนพี่น้องที่ได้ดื่มน้ำมังคุดแซนสยาม ที่ภาคใต้นะครับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรี นะครับและได้อยู่กับคุณพี่ท่านหนึ่งที่ได้หันมาดื่มแซนสยาม นะฮะเดี๋ยวเรามารู้จัก คุณพี่ท่านนี้กันสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่บุญธรรมเกิดความสุข
อายุกี่ปีแล้วครับ
อายุ48 ปี
48 ปีอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่69หมู่2ตำบลกระปัง
อำเภอ
อำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราช
ครับ ก่อนหน้านี้นะครับคุณพี่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอะไรบ้างครับ
ปัญหาสุขภาพนี่ไม่ค่อยมีแต่ว่ามันแต่ว่ากินในใจกำลังอะไรแบบนี้ดีนอนหลับง่ายกินข้าวได้
ก็คือไม่ได้มีโรคมีภัยอะไรประจำตัว
มัน
แต่ว่าอยากจะดื่มให้ สุขภาพดี ใช่ไหมครับ
บัลละดื่มแล้วสุขภาพดีเมื่อคนนี้เคยปวดตองกลางควายนะแต่ไปหาหมอก็บอกว่า
ครับ
ไม่มีรู้ไรแต่ว่าก็มันเจ็บอยู่บ้านซะว่ามันอิวทุ่งยางหมาแล้วแบบนี้มันจะเจ็บ
พี่ทำงานอะไรครับ
นี่ก็กรีดยางนี่
กรีดยาง
กรีดยางมาตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละ
ครับ ก็
แต่ว่าพอกินอันนี้ในร่างกายแต่ว่ามีแต่ว่าเจ็บเล็กๆน้อยๆมันโตไปหมดเลย
ครับ
เจ็บปุ่งโอดแอดแอดใต้ไม่กลองตีคนใต้หนังงองน้ำมันจะหนังนานๆ
ครับ
ใต้ไม่ก่อยโยใต้เป็นเม็ด แต่พอกินอันนี้ไป ประมาณต้องกวดก็ใต้กลอง
ก็คือโล่ง
ใต้หลวง
นะครับ รู้จักน้ำมังคุดแซนสยามมาจากที่ไหนครับ
กว้างรายการกล้องน้องพงนี่ทุกวันเลย
ฟังทุกวันเลย
ทุกวัน
นะครับฟังนานไหมจึงจะตัดสินใจซื้อ
ก็ไม่นานเพราะว่าอาการมันไม่เท่าไรแต่ว่าพออยู่ ก็กินกันหลายคนรู้แล้วว่าดีแต่ว่าก็ค่อยๆกินไปแล้วนะ
ครับ ค่อยๆกิน นะฮะแล้วได้แนะนำให้เพื่อนบ้านได้ลองทานดูบ้างไหมครับ
ก็เวลาซื้อมาตี3ขวดนี่ให้เปิดบ้านเขาเอาไปกินโคนไปนั้นซึ่งเขาก็ซื้อเป็นขวดไม้ก็กินกันหลายคนแล้วแหละ
ครับ
นี่แต่นี้เพราะว่ากินกัน เกือบหลายบ้านเลยนี่
แถวนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรครับ บ้าน
บ้านกรอกตู
อ๋อ
หมู่ที่2
ครับ ทีนี้ก็อยากจะฝากบอกอะไรถึงคุณผู้ฟังที่กำลังฟังรายการแซนสยามอยู่ขณะนี้ไหมครับ
กับพวกบอกเป็นรายการที่ เป็นสยามนี่ผมว่ากินแล้วดีมาก ร่างกายดีแข็งแรง
ครับ
มี กายแต่ว่าก็กายนักๆอันไหนนี้มันไม่มีผลโดยตรงแต่ว่ามันก็ ทำให้ร่างกายเรา แข็งแรงไปหมดคือต่อสู้กับโรคได้ทุกโรค
ขวดละเท่าไหร่ครับ
ขวดหนึ่ง370 บาท
3 ขวด
3 ขวด 1,100
1,100 บาทนะครับ <laughs> นะก็น้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยไม่ใช่ยานะครับไม่ใช่ยารักษาโรคเลย
ไม่ใช่ยานะแต่ กับ
เป็นน้ำผลไม้ที่สกัดมาจากมังคุดทั้งลูกทั้งผลเลยนะครับอยู่ในขวดเดียว สามารถดื่มควบคู่ไปกับยา ของแพทย์ตามแพทย์สั่งได้ นะฮะ ทีนี้ทางรายการแซนสยามของเราก็ อยากจะให้คุณพี่เนาะฝาก
นี่แต่ว่า
อะไร
นี่ผมนี่เตรียมกิน นำ เปลือกมังคุดเป็นยามนี่ยาผมจะไม่เคยกินยาได้เลยเพราะ มันช่วยได้ทุกโรคแต่ว่านี่
ครับก็คือใช้
มันไม่ช่วยโดยตรงแต่ว่าโอเคเลยผมว่า
ก็คือใช้วิธี
ที่คนคือในตองนี่เดี๋ยวจบออดแอนแอนนี่มันจะ
ธรรมชาติรักษา
หายไปหมดเลย นอนแล้วก็รับไม่มีการเหนื่อยไม่มีอะไร แบบปวดหัวบางทีนั้นนานๆกินยาพารานะเดือนนึงหลังที ตู้กินสักเม็ดสองเม็ดตอนนี้ไม่ต้องจ่ายยาได้เลย
ครับ
เพราะว่าพี่ไม่เคยมีโรคไรแต่ว่านักๆใช่ไหม แต่ว่ามีปวดหัวปวดตองใต้ไม่กรองแล้วแบบนี้พอกินตัวนี้มันจะ ช่วยได้หมดเลย
นะฮะ
นะแต่ว่าที่สังเกตนี่ตรงนี้ที่โตนะที่กว่าเท้านี่ที่ก็มันจะ
ก็ ครับครับ
เป็นบวมถึง
มันจะ คือเท้าแข็ง
มันเป็นนู่นๆมา
บวม
กลายๆลูกมะนาวเล็กๆโดยละเดินกรีดยางถ้าพอไปตรงแต่ว่าตรงนี้จะปวด
ครับ ครับ
มันก็พ้นไปได้เลยง่ายไปกัน
ครับ
นี่ตัวว่าสุดยอดแล้วใครได้เก่า
สุดยอด สุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้วถ้าว่าใครได้ดื่ม
นะครับ ให้ถ้าให้คะแนนน้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยให้กี่คะแนนครับ
ผมกับผมให้เต็มร้อยแหละ
เต็มร้อย
เต็มร้อยเพราะว่ายาตัวอื่นผมไม่ใช่นี่ผมกินประมาณ6 ขวด ตึงที่ก่อนผมซื้อครั้งแรกขวดประมาณ7 ขวด ตึงถ้าไม่มีนี่ไม่กินก็ไม่ใจปื้อนี่ ตึงผมว่าผมกินก็ ไม่ใจกินหมากินลูกได้กินธรรมดาธรรมดาเหมือนที่ก็ว่าไม่ต้องกินหมา
ครับ
วันหนึ่งครั้งเดียวบางทีผมกิน30 ปีที่ครั้งเดียวก็อยู่ แต่ถ้าว่าวันไหนกินต้องครั้งก็เบ่ง วันละครึ่งก็ แต่ว่ามีอาการแต่ว่าเรา น่ากินผมว่าพอกินแล้วไม่อยากกินน้ำตามแต่ว่าเหมือนแต่ว่าน้องผมว่าเลยเพราะว่ารสชาติมัน
อ๋อ อร่อย
เข้มข้นอร่อยพอกินน้ำด้วยแล้วเสียดาย
อร่อย เดี๋ยวมันจะไปเจือจางใช่ไหมครับ
จาง กินแล้วร้อยมาโปจะเว้นไว้นิดนึงก่อนกินน้ำแก้วถึงก็ได้กินตามมาแล้ว
ร่อยมา ครับ
อยู่จุ่มจืนก็ดี
ชุ่มชื่นคอ
ถ้ากินน้ำเสียได้รสชาติ
นะฮะทีนี้ก็มาส่งมอบให้ถึงที่เลยนะครับ <laughs> นี่ทางบริษัทแซนสยามก็ขอขอบพระคุณคุณพี่อะไรนะฮะขออีกครั้งหนึ่ง
ปีบุญธรรมเกิดความสุข
ขอขอบพระคุณคุณพี่บุญธรรมนะครับที่ให้ทางแซนสยามได้มาสัมภาษณ์ถึงที่บ้านเลยในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับครูกับ